แม่ยาไข่มดแดงซอยแม่ยา ไว้นะ เฮ้ย คนเฮานี่เด้อขอยสิเว้าให้ฟัง ถ้าเฮาแต่งตัวดีจังซี่นะ เฮาสิเฮ็ดการเฮ็ดงานอีหยังนี่ เฮาก็มีแต่ความสำเร็จเด้อคนเฮานี่แต่งตัวดี มั่นใจ
นายแม่ว่านายแม่แต่งชุดแดงเกินไปไหมครับ
เฮ็ดงานหยังก็สำเร็จบ่อันนี้เขาเอิ้นว่าแต่งตัวคุมโทน
โทนอะไรครับนายแม่
โทนเดียวคือว่าโทนเดียวไปเลย
จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะครับ
ถึกแม่นตอนเนาะเพราะว่าถ้าชุดบ่แดงบ่มีแห้งยางเด้อสิบอกให้
ใช่ครับนายแม่
อืม
สูตรครับนายแม่
อันบ่บ่บ่สูตรตอนนี้ อากาศมันกำลังดีอยู่บ่บ่ห่มดอก
ไม่ได้ครับนายแม่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับนี่คือผ้าไหมจากจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะครับนายแม่
อุ้ย
ของดีขึ้นชื่อของจังหวัดเราเลยครับ
เออเออถ้าเป็นห่วงกับคุ้มมาโลดบ่เป็นหยังดอกอากาศก็กำลังดีอยู่ปะ ไปหาซอยแม่ยาทำคะแนนช่วงนี้คะแนนตกหุ่นตกช่วงนี้ไปเฮา
จัดไปครับนายแม่
ไป แม่ยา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 มามามาซอยสิซอย ให้ซอยแง่ไข่มดแดงบ่แม่ยา
บ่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 ต้องมาซอยดอกเฮ็ดหยังก็พังเบิดทุกอย่างทุกแนวให้โอกาสมาหลายแล้วพังเบิดทุกอย่างเลย
อุ๊ย แม่ยา แม่ยาอย่าเพิ่งใจร้อนจังสั้น แม่ยาเคยบ่แม่ยาเคยพลาดพลั้งในชีวิตบ่
เคยอยู่
เอ้าเคยอยู่ แม่ยาอยากได้โอกาสอีกบ่เอา
ก็อยากได้อยู่นั่นล่ะ
ก็นั่นแล้วล่ะแม่ยาใจเย็นๆคนเฮานี่มันต้องมีความเมตตาต้องปล่อยวางแม่ยาไปขึ้นหมอไปข้างหมอไปเลยไปเดี๋ยวสิเฮ็ดเองแม่ยามานี่มานี่
เออเดี๋ยวสิไปข้างอันหม้อน้ำไว้สิไว้ตะแกงมดแดงกัน
เออแม่ยาไปข้างหมอไว้เลยนี่ ภาษาแง่ไข่มดแดงก็ซื้อมาสิแง่ยากอยู่นี่ มันแยงไดวะ เดี๋ยวสอนให้เด้อนี่ได้ปีเตอร์
ผมไม่รู้ครับ ผมรู้แต่ว่ามันต้องแหย่ให้ลงขุมครับ
ลงขุมเอาโตถือไว้
ผมเองนายแม่ผมเป็นตีปีเตอร์ไม่เป็นนะผมผมมีวิธี
เอา โตบอกมาเลยบอกมาเลยกันน่ะ
เอาแก้วไวน์มาก่อนนายแม่
เอา
นายแม่ต้องทำสองมือ
อ่ะ
แง่เลยครับ
จังไหน แยงไหน
หันไปได้แม่ทางซ้าย
ทางซ้ายซ้ายซ้ายไปทางซ้าย
ซ้ายนะซ้ายซ้ายขวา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 อีกขวาอีกซ้าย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 อีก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 ขวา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 
ทางซ้าย ฮะ ขวา ทางพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นละแม่นั่นละสิบสองนาฬิกาแม่สิบสองนาฬิกา
สองสิบสามสิบสาม
สิบสี่นาฬิกาครับ
สิบสี่
สิบห้าครับกลับมาสิบเอ็ดนาฬิกา
สิบห้า กลับมาสิบเอ็ด
กลับมากลับมากลับมา
สิบเอ็ดกลับมาตรงไหน
กลับมาสิบนาฬิกาอีกนิดนึงนะแม่
สิบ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 นาฬิกา
กลับมาเจ็ดเจ็ดเจ็ดนาฬิกา
เจ็ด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 ไปทางไหนเจ็ดไปทางไหน
ซ้ายซ้ายซ้ายเออนั่นละนั่นละ
โอ้โห เดี๋ยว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 ไปทางไปทางเดี๋ยว
สิบเอ็ดนาฬิกาครับแม่
สิบเอ็ดสิบเอ็ดทางที่สิบเอ็ด
สิบสองนาฬิกาครับแม่สิบสามครับสิบสามเออสิบสี่อีกจังหน่อยอีกหน่อยสิบห้านาฬิกาแม่สิบห้าสิบห้าสิบห้าสิบหกนาฬิกา
สิบสอง สิบสาม สิบสี่อีกหน่อย สิบห้า สิบห้าสิบห้าสิบหก
เสียงไม่หยุดเสียงไม่หยุดสิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาฬิกาเสียงเสียงเสียง
เสียงไม่อีกกลับมาอีกเหรอ สิบเจ็ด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 
เออมาสิบสองนาฬิกาดีกว่าสิบสองนาฬิกาดีกว่า
สิบสอง สิบสองแทงไป
แทงแทงแทงเลยครับแม่
เดี๋ยวตั้ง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 
ตั้งครับตั้งครับเอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาสองเอาสามแทงเลยครับแม่ แทงเลยครับแม่สิบสองนาฬิกาเลยครับแม่แทงเลยครับผม
เอาตั้งเดี๋ยวเด้อตั้งปึ๊บหนึ่ง
ตั้งเลย
สอง สาม
ปั๊บเรียบร้อย
เออ โอ้ยได้แล้ว
สุดยอดครับนายแม่
เอาหนึ่งดึง
ดึงเลยครับหนึ่งสองสาม
เอ้ย สาม
ได้บ่ล่ะ
ไม่ไม่ยาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันเลยหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
โอ้หมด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 กัดหมดกัด
นายแม่ครับได้เวลาทำคะแนนแล้วครับนายแม่
แม่ย่า ลงไปช่วยแม่ย่าลงไปช่วยแม่ย่าว้ายแม่ย่า แม่ย่าเป็นหยังมาแม่ย่า แม่ย่าแม่ย่าแม่ย่าเป็นใจแม่ย่าแม่ย่าแม่ย่าเป็นใจ เอาแม่ย่าขึ้นแม่ย่าขึ้น
ช่วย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 แม่ช่วย
แม่ย่าขึ้นแม่
สวยแล้วแม่ สวยแล้วแม่
ลุกขึ้นแม่ย่าแม่ย่าแม่ย่าขึ้นตะคองแม่ย่าขึ้นตะคองแม่ย่าเฮ้ยเฮ้ยแม่ย่าแม่ย่า